ไม่รู้จะซ้อมยังไงดี เวลาที่เริ่มซ้อมสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆ เมื่อเรากำลังจะเริ่มซ้อมกลองนั่นคือการ warm up ซึ่งการ warm up เนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการ warm up ผ่าน pad การตี rudiment นะครับ แต่ในวันนี้ผมจะมานำเสนอการ warm up 3 แบบที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้มือกลองทุกคนที่ไปฝึกนะครับเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ3แบบฝึกหัดนั้นจะเป็นอะไร เราไปดูกันครับ อย่างแรกนะครับคือการฝึกมือ 1 เท้า 1 มือ 1 เท้า 1 คืออะไรมือ 1 เท้า 1 คือการที่เราตี snare หรือว่าตี tom สลับกับการเหยียบ kick 1ทีนะครับเขาเลยเรียกว่ามือ 1 เท้า 1 ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยฝึกอยู่แล้วแหละ แต่วิธีการที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีการฝึกที่แตกต่างออกไป นั่นก็คือการที่เราตีมือ 1 เท้า 1 เป็น single stroke double stroke แล้วก็ paradiddle จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ทุกคนได้เห็นตัวอย่างการตีเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ก็วิธีการตีเนี่ยเราก็เอามือขวาไว้ที่ floor tom แล้วก็เอามือซ้ายไว้ที่ snare นะครับ โดยที่ hi-hat เนี่ยให้เราเหยียบ hi-hat เป็น quarter note หรือว่า eighth note ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการฝึกแยกประสาทแล้วก็เป็นการฝึกความนิ่งของมือและเท้า การที่เราฝึกแบบเหยียบ hi-hat มันดีกว่าการที่เราไม่เหยียบ hi-hat ยังไง ก็คือเวลาที่เราเหยียบ hi-hat แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามี timing ที่มั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราได้จดจ่ออยู่กับแบบฝึกหัดมากกว่าเดิม เพราะว่าการเหยียบ hi-hat มันทำให้มันยากขึ้นไงทำให้เวลาที่เราฝึกแล้วเนี่ยเราเหมือนเราต้องใช้สมองเต็มที่ในการซ้อมมันก็จะทำให้เราเก่งเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่ 2 ในการ warm up นั่นก็คือมือ 2 เท้า 2 ซึ่งอันเนี้ยผมก็เชื่อว่าทุกคนเคยฝึกกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามือ 2 เท้า 2 ที่ผมจะมาให้ทุกคนลองฝึกนะครับ คือมือ 2 เท้า 2 ที่เราจะเหยียบ hi-hat เป็น 8 โน้ตหรือว่าเบส1ชั้นนะครับ และเราจะสลับตี 16 โน้ตกับ 6 พยางค์การที่เราตีมือ 2 เท้า 2 เป็น 6 พยางค์และแล้วเรายังเหยียบ hi-hat ได้อยู่เนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เราสามารถแยกประสาทได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการฝึก subdivision ฝึก timing ไปในตัว และมือ 2 เท้า 2 เป็น 6 พยางค์เนี่ยมันเอาไปใช้จริงได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ลองฝึกแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ นี่คือตัวอย่างครับ โอเค มาถึงอย่างสุดท้ายนะครับ คือการฝึกแค่ single stroke around drum หรือว่าการฝึกแค่ single อย่างเดียวตีรอบๆกลองเลยนะครับ วิธีการฝึกนี้เนี่ย ผมจะไล่จาก snare ไปที่ tom 1 tom 2 floor tom แล้ว floor tom ก็กลับมา snare อีกรอบนะครับ ก็ไปลองดูเลยครับว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับก็ลองตีตามได้เลยผมเชื่อว่ามันไม่ยากเกินไปแต่ว่าความยากมันคือเราจะตียังไงให้ไม่ให้โดนขอบ อย่างในคลิปเนี่ยผมก็ยังเกือบตีโดนขอบอยู่หลายครั้งนะครับก็ลองทำกันดูนะครับมันจะช่วยให้ single stroke ของเราเร็วขึ้นแข็งแรงมากขึ้น แล้วเราจะมี mobility หรือว่าความคล่องตัว รอบกลองเนี่ยได้ดีขึ้นอย่างเยอะมากๆเลยครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเสนอถึง 3 แบบฝึกหัด warm up ที่ผมชอบใช้นะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมอยากฝึก chop อยากโซโล่เป็นนะครับ สามารถทักเข้ามาใน IG ผม หรือว่าใน Line @Anon Preeya drum ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็น coaching program ที่จะสอนแล้วก็ติวเข้มนะครับให้กับคนที่อยากจะโซโล่ได้หรือว่าอยากพัฒนาตรงไหนของกลองนะครับผมก็จะออกแบบฝึกหัดที่ลงละเอียดลึกเลยว่าเวลาที่เรานั่งลงไปที่กลองเนี่ยต้องตีอะไรบ้าง 1 2 3 4 เพื่อที่จะเก่งขึ้น แล้วก็ผมจะออกแบบแผนการสอนนะครับตามนักเรียนที่อยากมาเรียนนะครับก็คือแต่ละคนจะมีแบบฝึกหัดไม่เหมือนกัน หรือว่าบางทีอาจจะเหมือนกันก็ได้แล้วแต่เป้าหมายนะครับหรือว่าผมก็มีสอนตัวต่อตัวอยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาในแอดไลน์ Anon Preeya drum หรือว่าใน IG ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ